สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามรอยพระโพธิสัตว์ วัดสุขาวดีอนัมวนาราม วัดเดียวในภาคเหนือนะครับที่เป็นส่วนของมหายาน วัดนี้อยู่ในสังกัดของคณะสงฆ์อนัมนิกาย ซึ่งมีท่านพระอาจารย์สันติทออ่างนะครับเป็นเจ้าวาดอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ความเป็นมานะครับของท่านเป็นมาอย่างไร บวชมาเมื่อไรนะครับผจญชีวิตในการปฏิบัติธรรมอย่างไรมาบ้างมารู้จักกับท่านสักนิดหนึ่งนะครับน้อมนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรโยม
อาจารย์สันติทออ่างครับบวชมานานหรือยังครับเนี่ย
อืม เอาเอาแบบคร่าวๆนะ
ครับ
พระอาจารย์บวชมาปีสามแปด
โอ้
ปีสามแปดปีนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วแหละ
นานอยู่ ยี่สิบกว่าพรรษาแล้ว
เออบวชอยู่ที่ อาตมาเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี เกิดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ มาทำงานในกรุงเทพ
อืม
พอถึงระยะหนึ่งเราก็ เบื่อ
เบื่อเบื่อชีวิต
แล้วก็เราก็ มันถึงจุดอิ่มตัวเนาะ
เบื่อชีวิตฆราวาสเลย
ไม่ได้เบื่อชีวิตฆราวาสคือมันถึงถึงจุดอิ่มตัวเนาะเพราะว่าสมัยก่อนที่พระอาจารย์ก็ทำงานอยู่โรงแรมเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นพ่อครัวเป็นกุ๊กนะ
เป็นกุ๊กด้วยเป็นเชฟนะเป็นเชฟ
แล้วไต่ ไต่อันดับตั้งแต่ helper cook มาถึงเป็นกุ๊ก
ครับ
ทำมาหลายโรงแรม
ครับ
แล้วก็ อยู่ไปมาก็ชีวิตมันก็อิ่มตัวแล้วเราก็
อืม
นึกถึงครูบาอาจารย์สมัยที่เราเป็นเด็ก
อ่าฮะ
วัดนะ
อ่าฮะ
เราก็นึกถึงตอนนั้นเราก็เบื่อแล้วก็ไปขอตัว บวช
ครับ
บวชที่จังหวัดกาญจนบุรี
ที่วัดวัดจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ วัดถ้ำเขาน้อยครูบา
อ๋อวัดถ้ำเขาน้อยวัดตำนานนี่วัดนี้อ่า
ครับ ครับ ครูบาอาจารย์อยู่ที่นั่น
ครับ
พอบวชเสร็จเรียบร้อยได้ พรรษาหนึ่ง
ครับ
ก็ย้ายเข้ามาในกรุงเทพ
อืม
ย้ายเข้ามาในกรุงเทพก็มาอยู่ วัดชัยภูมิมิการามที่เยาวราช
กลางใจเยาวราชเลยนะวัดชัยภูมิ
ครับ แล้วก็มาอยู่กับครูบาอาจารย์
ครับ
มาช่วยครูบาอาจารย์ ดูแลบูรณะวัด แล้วก็ หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ไปเรียนที่มหาลัย สงฆ์ มหาจุฬา
อ๋อจุฬาครับ
จบป.ตรี
ครับ
แล้วก็จบป.ตรีเสร็จแล้วก็อยากจะมีความรู้เพิ่มไปเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน
นะ
ปีหนึ่ง ก็ได้ความรู้มานิดหน่อยไม่เยอะ
<laughs> ปีหนึ่งนะ
นะครับ ก็พอ พอพอได้
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับ จาก ไต้หวันก็มาเรียนต่อปริญญาโท
นะ ครับ
นะ
มาต่อมหาจุฬาเนี่ยนะ
มาต่อมหาจุฬาคณะพุทธศาสตร์เป็นมหาบัณฑิต
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วก็ ครูบาอาจารย์เห็นว่า เรานี่ท่องยุทธภพมาเยอะ เออแล้วก็ก็เลยบอกเฮ้ยท่าน
อ๋อ
ถึงเวลาแล้ว
ครับ
ท่านจะต้องไปปลีกวิเวกว่างั้น อยู่ที่ไหน
นั่น
เขาบอกสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห
เขาบอกว่ามีพระเวียดนามมาสร้างที่ไว้ที่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขา ถวายให้อนัมนิกาย
ครับ
นะเพราะว่า เขาปล่อย ล้างมาสร้างมาตั้งปีห้าสาม
โอ้โห
เออแล้วก็ปล่อยว่างมา
ครับ
ปล่อยเกียร์ว่างมา
ครับ
หลายปี
ขาดคนดูแล
ขาดคนดูแลวัดนี้
ครับ
เป็นป่ารกทึบเลย
โอ้โห ล้อมนี่ป่าเขาทั้งนั้นเลยนะ
ล้อมเนี่ยที่เยอะที่ประมาณในเขตอาณาเขตวัดนี่ประมาณห้าสิบไร่เศษนะ
ครับ ครับ
เนี่ยพระอาจารย์ก็มาดูแล คนเดียว
ครับ
เออเข้ามานี่ แรกๆนี่ทำใจไม่ได้นะ
อืม
ทำใจไม่ได้ว่าจะอยู่ยังไงเนาะ
ผมผมติดใจตอนที่ตอนมาเนี่ยตอนมาเนี่ย มากันกี่รูปหรือกี่คน
มาแรกๆเนี่ยที่มาติดต่อทำเป็นวัดเนี่ยมากับ
ฮะ
พิสิทธิ์เทียนเบ้า เป็นผู้
อ๋อ
ประสานงาน
ครับ
มาติดต่อกรมที่ดินมาติดต่อ
ครับ
สำนักพุทธ
สำนักพุทธ
เดินเรื่องประมาณ ปีหนึ่ง
ครับ
สำเร็จเป็นพระพุทธศาสนามหายาน
อ๋อ คือขอตั้งวัดขอตั้งวัด
อานัมนิกายขอตั้งวัด
อ๋อ
พอตั้งวัดเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า
อืม
ไม่มีสมภารเจ้าวัด
<laughs> แล้วทำไง
ก็ เขาหันซ้ายหันขวา
ท่านแหละ
ก็ท่านเขาก็พาไปที่หลวงพ่อเจ้าคณะ
ครับ
หลวงพ่อเจ้าคณะก็นอนป่วยเนาะ
อ๋อ
นอนป่วยอยู่พระท่านท่านว่าไงแล้วตกลงจะเอาใครดี
อืม ครับ
นี่แหละองค์นี้แหละ องค์นี้แหละ
<laughs> เสนอเลย ครับ
แล้วก็ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยรับภาระตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทีแรกเราก็ยังเป็นพระละล้าอยู่นะ
อ่า
ชอบไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไป ไต้หวันมั่งไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปไต้หวันไปเวียดนามไปลาวไปพม่าเที่ยวก็บอกว่าเท่าท่านนี่
อืม
ท่องยุทธภพมานานแล้วต้องปักหลักแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเอา
คืออายุพรรษาเยอะขึ้นแล้ว
อ่ายี่สิบกว่าพรรษาแล้วนี่
โอ้ นั่น
ใช่ไหม
ครับ
ก็ มา ลองดูสิเออไหนๆก็บวชเรียนมาเยอะแล้ว
ครับ อ่า
ไปปีกวิเวกหน่อยสิ
อ่า
ปีกวิเวกมาปีนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วอ่ะ แล้วก็มาเจอโควิด
อ๋อ
สาหัสเลย
ยุคโควิดพอดี
เออ
อ่า
มาโควิดพอดีเลยสามปีนี่ มาอยู่
ช่วงจังหวะพีคเลยนะ ตอนนั้นคือแบบ
พีทเลยครับนี่อยู่ปล่อยลอยแพอยู่ไปไหนไม่ได้เลย
อืม ครับ
เออ เช้าก็หน่อไม้เย็นก็หน่อไม้กลางวันก็หน่อไม้ นะ
อยู่โดดเดี่ยวด้วย
โอ้
แหม
ใครๆก็บอกว่าโอ้ยเสร็จแน่ท่าน
เอางี้ว่า จากวันนั้นถึงวันนี้ ทนไหวไหม
เฮ้ยตอนนี้เกินที่จะทนแล้ว
เกินจะทน
เออ
อยู่ตัวนะฮะ
เออ
ครับงั้นก็นะครับนี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับขององค์ปลัด
<laughs>
สันติทออางนะครับเจ้าอาวาสวัดสุขาวดีอนัมวนารามเป็นพระที่น่าสนใจอีกรูปหนึ่งของคณะสงฆ์อนัมนิกายซึ่งเราอยากจะนำเสนอและเรื่องราวต่อๆไปใน อี พี ที่สองแล้วก็ เรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะแยะประสบการณ์ตลอดระยะเวลาหกพรรษาที่ท่านดูแลวัดนี้มานะครับน่าสนใจทีเดียวติดตามรับชมนะครับในเรื่องราวของตามรอยพระโพธิสัตว์ครับ